คุณเคยสงสัยไหมว่า ในโลกที่ผู้แข็งแกร่งคือผู้อยู่รอด สิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอกว่าจะเอาตัวรอดยังไง คำตอบอาจไม่ใช่การมีเขี้ยวเล็บที่แหลมคม หรือพละกำลังที่มหาศาลเสมอไป แต่มันคือศิลปะแห่งการหลอกลวง วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับเรื่องจริงที่ยิ่งกว่านิยายสายลับ เรื่องราวของแมงมุมตัวเล็กๆ ที่อาจหาญท้าทายอำนาจของกองทัพมดนับแสน ด้วยอาวุธเพียงอย่างเดียวคือ การปลอมตัวที่แนบเนียนจนน่าขนลุก หากเราลองย่อส่วนตัวเองลงไปสู่ระดับพื้นดิน แทรกตัวผ่านยอดหญ้าและเศษใบไม้ทับถม เราจะพบกับสมรภูมิที่ดุเดือดเลือดพล่านที่สุดแห่งหนึ่งในธรรมชาติ โลกใบเล็กที่เต็มไปด้วยการต่อสู้ ระหว่างผู้ล่าและผู้ถูกล่าที่ดำเนินไปอย่างไม่มีวันพัก และท่ามกลางความโกลาหลนั้น มีมหาอำนาจหนึ่งที่ครองความเป็นใหญ่ ดุจดั่งจักรวรรดิที่ไม่มีวันหลับไหล นั่นคืออาณาจักรมด สำหรับสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กส่วนใหญ่ การเฉียดกรายเข้าไปใกล้เส้นทางเดินทับสีดำที่ทอดยาว หรืออาณาเขตปากปล่องลังมด ไม่ต่างอะไรกับการย่างเท้าเข้าสู่แดนประหาร เพราะมดไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว พวกมันคือ superorganism หรือสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่ประกอบขึ้นจากหน่วยย่อยนับล้าน ที่ทำงานร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวอย่างไร้ทิฏฐิ กองทัพมดทหารนับพันที่มีกรามอันแข็งแกร่ง ที่บดขยี้เปลือกแมลงได้ง่ายดาย และบางชนิดยังมีกรดพิษร้ายแรงที่พร้อมจะฉีดพ่นใส่ศัตรู พวกมันพร้อมที่จะรุมสังหารผู้บุกรุกที่บังอาจล่วงล้ำเข้ามาในเสี้ยววินาที จุดจบของผู้โชคร้ายที่หลงเข้าไป มักจะเป็นการถูกรุมทึ้ง ฉีกร่างเป็นชิ้นๆอย่างรวดเร็ว เพื่อนำไปเป็นเสบียงโปรตีนเลี้ยงดูตัวอ่อนในอาณาจักรต่อไป ความจริงข้อนี้เป็นที่รู้กันดีในหมู่สัตว์โลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับแมงมุม นักล่าผู้สันโดษที่มักหากินตามลำพัง แม้พวกมันจะมีเขี้ยวพิษที่ร้ายกาจและใยอันเหนียวหนึบเป็นอาวุธ แต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับจำนวนที่มหาศาล และความสามัคคีแบบยอมตายถวายหัวของฝูงมด แมงมุมตัวเดียวดายย่อมตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัด แมงมุมส่วนใหญ่ในโลกนี้จึงเรียนรู้บทเรียนทางวิวัฒนาการที่จะหลีกหนีให้ไกลจากกลิ่นกรดฟอร์มิก และเส้นทางเดินทัพที่คล้าคล่ำไปด้วยมดเหล่านี้ แต่ทว่าในความโหดร้ายของกฎแห่งป่าที่ดูเหมือนจะตรงไปตรงมา กลับมีเรื่องราวสุดเหลือเชื่อซ่อนอยู่ มีแมงมุมกลุ่มหนึ่งที่ปฏิเสธที่จะวิ่งหนีเหมือนเผ่าพันธุ์อื่นๆ พวกมันเลือกเส้นทางวิวัฒนาการที่แตกต่าง บ้าบิ่นและมีความเสี่ยงสูงที่สุด แทนที่จะหลบซ่อน พวกมันกลับเลือกที่จะเดินหน้าเข้าหาดงศัตรูที่อันตรายที่สุดด้วยความตั้งใจ ไม่ใช่ในฐานะผู้ล่าที่บุกเข้าไปตรงๆ แต่ในฐานะสายลับผู้แทรกซึมเข้าไปในอาณาจักรแห่งมุมมืด นี่คือเรื่องราวของสุดยอดนักต้มตุ๋นแห่งวิวัฒนาการ แมงมุมที่ตัดสินใจใช้กลยุทธ์ที่เสี่ยงตายที่สุด ในเมื่อสู้พวกมันไม่ได้ ก็จงเข้าร่วมกับพวกมันซะ ภารกิจของมันคือการตบตาเจ้าของบ้านที่ดุร้าย และมีระบบตรวจสอบที่เข้มงวดที่สุดในโลกแมลง และเดิมพันของภารกิจนี้ มีเพียงอย่างเดียวคือ ชีวิต หากพลาดแม้แต่นิดเดียว ท่ามกลางเขี้ยวแหลมๆนั้น ไม่มีโอกาสแก้ตัวครั้งที่สอง การจะแทรกซึมเข้าไปในสังคมที่เข้มงวดอย่างมดนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่คิดจะทำก็ทำได้ มันคือผลลัพธ์การปรับตัวนับล้านปี เป็นการแสดงละครตบตาแห่งศตวรรษที่ต้องอาศัยความสมบูรณ์แบบในทุกมิติ เริ่มต้นจากความท้าทายทางกายวิภาคที่ชัดเจนที่สุด นั่นคือรูปร่างที่แตกต่างกันราวกับฟ้ากับเหว ลองนึกภาพตามนะครับ มดเป็นแมลง มีลำตัวแบ่งเป็นสามส่วนชัดเจน คือหัว อก และท้อง โดยมีเอวคอดกิ่วคั่นกลาง มีหกขา และที่สำคัญคือมีหนวดคู่สำคัญยื่นออกมาจากหัว เพื่อใช้สัมผัสโลก ในขณะที่แมงมุมมีลำตัวเพียงสองส่วน คือส่วนหัวรวมอก และส่วนท้องป่องป่อง มีแปดขาและไร้หนวด ความแตกต่างนี้ชัดเจนมากพอที่จะทำให้มดตัวอื่นจับพิรุธได้ในทันทีที่เห็น เพื่อแก้ปัญหาระดับโครงสร้างนี้ แมงมุมสายลับต้องใช้วิธีที่แหลมแหลกน่าทึ่งอย่างมาก พวกมันต้องซ่อนขาที่เกินมาสองข้าง แต่จะซ่อนอย่างไรในเมื่อไม่มีกระเป๋าให้เก็บ คำตอบคือ พวกมันเปลี่ยนขาให้เป็นหนวด แมงมุมจะยกขาคู่หน้าชูขึ้นเหนือหัว แล้วโบกไปโบกมาตลอดเวลา เลียนแบบการเคลื่อนไหวของหนวดมดที่กำลังสำรวจตรวจสอบ มันเป็นการแสดงที่ต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยยากทางกายภาพอย่างมหาศาล เพราะมันต้องรักษาสมดุลร่างกายใหม่ทั้งหมด ด้วยการเดินเพียงหกขาที่เหลือ พร้อมกับต้องคอยควบคุมกล้ามเนื้อขาหน้า ให้โบกสะบัดหลอกตาอยู่ตลอดเวลาไม่ให้หยุดพัก แม้แต่ในยามที่มันหยุดนิ่งก็ตาม ยิ่งไปกว่านั้น ร่างกายของพวกมันยังวิวัฒนาจนผิดแปลกไปจากแมงมุมธรรมดา ส่วนหัวและอกที่เคยร่วมกัน มักจะยืดยาวขึ้น และส่วนท้องมักจะพัฒนาให้มีรอยคอดกิ่วปลอมๆ หรือมีแถบสีคาดเพื่อสร้างภาพลวงตาว่าพวกมันมีเอวเหมือนมด แมงมุมบางชนิดถึงกับมีจุดดำขนาดใหญ่บนส่วนหัว เพื่อเลียนแบบดวงตาของมดอีกด้วย แต่การมีรูปร่างเหมือนอย่างเดียวนั้นยังไม่พอ เพราะในโลกของมด ภาษาการเคลื่อนไหวก็สำคัญไม่แพ้กัน ในขณะที่แมงมุมนักล่าปกติ มักจะเคลื่อนที่อย่างราบรื่น ว่องไว ดุจดังน้ำ หรือหยุดนิ่งเป็นเวลานานเพื่อสุ่มรอเหยื่อ แต่มดไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนั้น มดเป็นสัตว์ที่ตื่นตัวตลอดเวลา และเคลื่อนที่แบบกระตุก พวกมันจะเดินเดินหยุดหยุด เปลี่ยนทิศทางอย่างรวดเร็ว ซ้ายที ขวาที และใช้หนวดเคาะสัมผัสพื้นรอบๆตัวอย่างไม่อยู่นิ่ง
แมงมุมสายลับจึงจำเป็นต้องสลัดทิ้งสัญชาตญาณนักล่าเดิมของตัวเอง และสวมบทบาทนักแสดงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พวกมันฝึกฝนการเดินแบบหุ่นยนต์ เลียนแบบจังหวะการหยุด การวิ่งเหยาะๆ และการส่ายส่วนท้องของมดต้นแบบอย่างแม่นยำ และที่สำคัญคือการใช้ขาหน้าที่ปลอมเป็นหนวด คอยเคาะไปตามพื้นดินและใบไม้ ราวกับว่าพวกมันกำลังรับรู้ข้อมูลผ่านขาคู่นั้นจริงๆ การแสดงที่ผิดพลาดแม้แต่วินาที หรือการเผลอมีความเคลื่อนไหวแบบแมงมุมท่ามกลางฝูงมดที่แสนฉลาด อาจหมายถึงการเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง และด่านทดสอบที่ยากที่สุด โหดหินที่สุดที่รอพวกมันอยู่ ไม่ใช่สิ่งที่มองเห็นด้วยตาเปล่า แต่อยู่ในโลกของกลิ่น อาณาจักรมดไม่ได้ตัดสินมิตรหรือศัตรูด้วยหน้าตาเป็นหลัก เพราะมดส่วนใหญ่สายตาไม่ดีนัก แต่พวกมันอยู่ในโลกที่มืดมิดในรัง ที่ขับเคลื่อนด้วยสัญญาณเคมีที่ซับซ้อนเรียกว่าฟีโรโมน มดแต่ละรังจะมีกลิ่นเฉพาะตัวที่เกิดจากสารเคมีไฮโดรคาร์บอนบนสิงผิว เปรียบเสมือนรหัสผ่านทางชีวภาพ หรือบัตรประชาชนที่ระบุว่าฉันคือพวกเดียวกับเธอ กลิ่นนี้คือสิ่งที่แยกมิตรจากศัตรู หากมีสิ่งแปลกปลอมที่กลิ่นไม่ถูกต้องหลุดเข้ามา ต่อให้หน้าตาเหมือนมดเท่าไหร่ ก็จะถูกระบบรักษาความปลอดภัยของรังตราหน้าว่าเป็นศัตรูทันที เพื่อที่จะผ่านด่านที่มองไม่เห็นนี้ แมงมุมสายลับจำเป็นต้องมีเสื้อคลุมหล่องหนทางเคมี วิวัฒนาการได้สร้างสรรค์วิธีที่น่าทึ่ง บางสายพันธุ์สามารถปรับเปลี่ยนกระบวนการเคมีในร่างกาย ให้สังเคราะห์กลิ่นพื้นฐานที่ใกล้เคียงกับมดเจ้าถิ่นได้ แต่บางสายพันธุ์ใช้วิธีที่อุกอาจและเสี่ยงตายกว่า คือการขโมยอัตลักษณ์ พวกมันอาจใช้วิธีแอบย่องเข้าไปสัมผัส ถูไถกับมดงานที่เผลอตัว หรือแม้กระทั่งขโมยซากมดที่ตายใหม่มาแบกไว้บนหลัง หรือถูตัวกับซากเหล่านั้น เพื่อให้กลิ่นของเจ้าของร่างเดิมติดมากับตัว นี่คือการปลอมแปลงเอกสารราชการขั้นสูงสุดในโลกของแมลง ที่ทำให้พวกมันสามารถเดินผ่านยามเฝ้าประตูไปได้ลอยนวล เมื่อการเตรียมการทุกอย่างพร้อม ทั้งรูปร่าง ท่าทาง และกลิ่นที่ปลอมแปลงมาอย่างดี ช่วงเวลาที่ระทึกใจที่สุดก็เริ่มขึ้น วินาทีแห่งการแทรกซึม ลองจินตนาการถึงแรงกดดันของแมงมุมตัวเล็กๆ ที่ต้องเดินปะปนเข้าไปในกระแสธารของมดทหารกลางโตที่เดินสวนกันขวักไขว่ เสียงขาของมดนับพันที่เสียดสีกัน กลิ่นกรดฉุนกึกที่ลอยอยู่ในอากาศ ทุกย่างก้าวคือความเสี่ยงที่หัวใจแทบจะหยุดเต้น วินาทีวิกฤต คือเมื่อมดตรวจการตัวใหญ่เดินเข้ามาประชิดตัว มันหยุดแล้วยื่นหนวดเข้ามาแตะสัมผัสที่ตัวแมงมุมเพื่อตรวจสอบกลิ่น ในวินาทีนั้น แมงมุมสายลับจะต้องควบคุมสติให้มั่นคงที่สุด ห้ามแสดงอาการตื่นตระหนก มันต้องหยุดนิ่ง หรือใช้หนวดปลอมของมันแตะตอบกลับไปอย่างธรรมชาติ ราวกับทักทายเพื่อนร่วมงาน หากกลิ่นที่เตรียมมาเพี้ยนไปแม้แต่นิดเดียว หรือท่าทางมีพิรุธ สัญญาณเตือนภัยจะถูกปล่อยออกมา และแพร่กระจายไปทั่วรังอย่างรวดเร็ว แมงมุมสายลับจะไม่มีเวลาสำหรับการแสดงอีกต่อไป ในวินาทีเฉียดดาดนี้ มันจะต้องสลัดคราบนักแสดงที่เชื่องช้าทิ้งทันที และกลับมาใช้ความสามารถที่แท้จริงของเผ่าพันธุ์แมงมุมนักล่า นั่นคือการใช้พลังขาแปดข้างกระโดดหนีด้วยความเร็วสูง หรือการยิงใยเพื่อโรยตัวหนีขึ้นสู่ที่สูงอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นสิ่งที่มดไม่สามารถไล่ตามได้ทัน ทิ้งให้กองทัพมดที่กำลังโกรธเคี้ยวสับสนดูเบื้องล่าง เรื่องราวของแมงมุมสายลับจึงมากกว่าแค่การปลอมตัว แต่มันคือบทพิสูจน์ความมหัศจรรย์ของวิวัฒนาการและการปรับตัวที่ไร้ขีดจำกัดของสิ่งมีชีวิตที่แสดงให้เห็นว่าท่ามกลางการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดในธรรมชาติที่โหดร้าย ผู้ชนะอาจไม่ใช่ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเสมอไป แต่บางครั้งก็เป็นผู้ที่ใช้กลยุทธ์ การปรับตัว และการหลอกลวงอันแยบยลเพื่อที่จะเปลี่ยนศัตรูที่น่ากลัวที่สุด ให้กลายเป็นเครื่องมือเพื่อความอยู่รอดของตัวเองได้อย่างน่าอัศจรรย์ ทิ้งให้กองทัพมดที่กำลังโกรธเคี้ยวสับสนอยู่เบื้องล่าง ภารกิจในวันนี้อาจจบลงแล้ว แต่ในโลกธรรมชาติ การต่อสู้เพื่อความอยู่รอดไม่เคยหยุดพัก ยังมีกลยุทธ์สุดแปลก และสิ่งมีชีวิตมหัศจรรย์อีกมากมายที่รอให้เราไปค้นพบ ถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดทึ่งแบบนี้ อย่าลืมติดตามเราต่อไป แล้วพบกันใหม่ในภารกิจหน้า สวัสดีครับ